แดงงามสุดทางรักชนกับขาวมงกุฎเพชรยอดเซียน แดงสุดทางรักชนกับขาวมงกุฎเพชร แดงกับแดงงามสุดทางรักกับแดงงามสุดทางรักของนายบอย ควนขนุนพัทลุงกับ ขาวกับนี้คือขาวงามมงกุฎเพชรยอดเซียนกับ ขาวมงกุฎเพชรยอดเซียนของนายคำนึงระโนดกับ ขาวมงกุฎเพชรยอดเซียนของนายคำนึงระโนด กรรมการนั่งปล่อยวัวนะครับกรรมการนั่งปล่อยวัวดำข้าวกับแดงกับแดงกับข้าว นี่ ไอ้ข้าวข้ามมาถึงดอนเลย นี่ แดงสุดทางรักกับแดงสุดทางรัก ฝ่ามือ ขาวอามมงกุฎเพชรยอดเซียนครับ จน ไอ้แดงใหญ่เข้าซ้อมนะครับ นี่ ไอ้ข้าววัวดอนเข้าไป ขาวมงกุฎยอดเซียนกับขาวมงกุฎยอดเซียนไอ้แดงใส่เข้าไป ไอ้ขาวประโยชน์ ไอ้ นี่
คู่สุดยอดครับ คู่สุดยอดลูกพี่
นี่ ไปแล้วต้องลาเดไปแล้วต้องลาที
ทำเล่นได้กับผู้
นี่ไอ้ข้าวดักมาข้าวไป ข้าวไป
คนนี้จริงไปคนนี้ครับลูกพี่ ไปก้องวุฒไปก้องวุฒไปก้องวุฒ
ไอ้แดงวัวตรงมา นี่ ไอ้แดงก้าวไป จับหน้ากับปลายยอดไปก่อน ไปก่อนปลายยอด ไปแล้ว3 นาที3 นาทีใครวัดใครใครกวาดใคร
น้ำพันลาวน้ำพันลาวไม่เอาเหรอ
อะไรบ้าง
เจ็ดมาที่เจ็ด เจ็ดที่เป็นแล้วเจ็ดมันเนี่ย
ต้องพันพ่อ
เดี๋ยวเลย
แดงคือแดงงามทุกต่างรักนะกับกล้องในบอยบันควรกันนุ่นปัตตลุง ขวามือ
ตัวไหนมาครับ
สายมือด้านโน้นครับนี่ฝ่ามา
เรียกปีกวาด
ไอ้แดงได้เข้าไป
ย่อง ไอ้นี่ต่อไอ้นี่ต่อใช่ไหม
ไอ้แดงได้ไหม
เขาแม่ไล่ยุ่งเลย มันมาบางคนมันจะก็
ข้าวเป็นต่อนะครับข้าวเป็นต่อที่7ที่8ตรงนี้ไอ้แดง วัดไปไอ้แดงเหลวกลางแล้วปอนไม่ปอนยัง นี่ นี่ไอ้แดงได้ไหม
ไม่บังไม่บัง บอยบังเอาเฟสเลยไม่บังเลย ตั้งเหมือนนักต่อมวนเนี่ยว่าเช่นมวนไปแต่ล่างเนี่ย
นี่ แดงได้ไปได้ไปได้ไป ไอ้ข้าวตีมาเกือบล้มไปเลย โอ้ยแดงมันเบาว่านะครับมันมีโอกาสล้มได้ครับคู่นี้
เอาทางไปด้ามบ้านเลย ด้ามบ้าน ด้ามทางไปด้ามบ้าน
ไอ้แดงได้ไหม นี่ ได้กลางเลยครับลักไว้ด้วย ตรงตัวหน้านี่
มันไม่ไปลังตามบอกว่าแต่ผมว่าไปรับยาวนิดๆนั่นแหละมัน ตู้ไป ตัววาง เดี๋ยวนะ
ลักไว้ครับลักไว้นี่
ออกไม่รอดเลยนะ
ไม่ได้
นักบอกเขาของเราก็ติดไปบ้างเลย
ไม่ได้จ้าง
นี่ก้าวอัดไป ต้องเล่ม นี่
อย่าเบอร์แดงใช่ไหม
โอ้ยก้าวแดง
เราลุกแต่แดงนี่
ไอ้จ้องมันยังตาไม่อุปาหัวขึ้น ไม่ เวลาแรงยังจังเนอะ
ไอ้แดงได้ไป ไอ้ก้าวลักไปลักไป ลักไปลักไป ป้าไปป้าไป มัดไปมัดไป จังหวะนี้ข้าวยังแข็งแกร่งข้าวยังแข็งแกร่งข้าวยังแข็งแกร่ง นี่ไอ้ข้าวพาไปไหม11 นาทีปอนแล้วปอนแล้วปอนแล้วยังไม่ปอน นี่ นี่
น่ากลัวจริง
ยังไม่เล่นกับแดงนี้กับแดงนี้
นั่นเลยดู
นี่
อะไรเคยคว้างอยู่ไหม
แดงได้มา นี่นี่ไอ้ข้าวได้ไปข้าวได้ไป ข้าวพาไป ข้าวพาไป
ไปเลยลงมาเลยมาเลยมาเลย
นี่นี่นี่ ไม่เล่นไอ้เด็กว่าไม่เล่นเอาไม่เล่น
ไม่เล่น
ไม่เล่นไม่กลัว
ที่ว่าที่เลย
น่าไปเรียกกันด้วย
ลงมาลงเลย ลงลงลง
ไปบนดู ดูดีๆเดี๋ยวไม่คุยด้วย เฮ้ยเล่นล่างเลย
เอ้ ไม่เล่นตองกาใต้ได้ว่าตองกาใต้ว่าไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น แต่ลืมว่าตองลืมตองกาใต้ล้มไว้ นี่ไอ้ ข้าเป็นต่อลึกนะครับนาทีนี้ข้าเป็นต่อ1,200 300ครับ แต่ข้ามันก็เคยแพ้แต่น้ำนี้มาเลยนะครับ
แม่คนเนียง
แต่กวนเนียงกับอ๋อ
แต่คนเนียงกับ
ไอ้ข้า
มาได้มาได้มาได้ มาได้มาได้
ราคาขึ้นเบอร์ครับนาทีนี้
ลองมาหน้าต่อมาหน้า แล้ว ต่อมาหน้าต่อ มกต่อ น้องห้องหลังคอยลาครับ
ไอ้แดงอย่างวัดนั้นนะครับ
เฮ้ยบอลเฮ้ย เวลาตัวหลังมองกันนะ
นี่ป้าไปครับป้าไป ไอ้ข้าวอย่างข้าวไปข้าวอย่างข้าวไป ไอ้แดงเป็นตัวต้อย แดงเป็นตัวต้อยแต่มียอดวัดวะ เล่ก็ป้าลอม ลอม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  ลอมลอม นี่
เอาแต่อย่างเข้ารถ
22 นาทีมันพยายามที่จะสู้แล้วนะครับมันพยายามที่จะสู้แล้วแต่มันก็สู้ไม่ได้นะครับ22 นาทีครับ
กับข้อเวลาไม่เสียกับข้อเวลาไม่เสีย
แดงตัวนี้แพ้นะครับแดงตัวแพ้ครับแดงตัวแพ้
กับวันพรุ่งนี้ไปบอลที่สนามเจ็ดโคบ้านต่อวันที่6ซึกเงิน3 ล้านของสนามเจ็ดโคบ้านตรงไหนควรมีบอลไว้ครับวันที่ 6วันที่ 9บอลที่สนามเจ็ดโคบ้านอำเภอสทิงพระ
กับควายข้าวนะครับ ข้าวมงกุฎเพชรยอดเซียนกับข้าวมงกุฎเพชรยอดเซียน
วันที่ 10 วันที่11 วันที่
ก็เป็นควายชนะก็เป็นควายชนะก็ในคำหนึ่งระโนดนะครับ
13บอลที่สนามเจ็ดโค บ้านปากคนตำบลตะบะข้ออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง
1,020,000 บาทกับพิจิตร 1,020,000 บาทเป็นควายชนะแดงงามทุกทางรัก
วันที่ 14บอลที่สนามเจ็ดโคบ้านนางกระจายนะครับ ที่